ยังจัเป็นสุตตาอุ้ยว้าวสวยจังไปเลยร้งภาพลงมาสร้างอะไรดีล่ะว้างอะไรตึกออกแล้วใครกันคะดรดาร์คน้อยน่ดีาไเลยเ้ยฮ้ยดีแล้วอีเลย้เฮ้ ไมาได้แอบร้องโย่ย่าหน่อยนะโอ้ยขอทำใจอหน่อยไม่ได้หรอลบได้หมดเลยเหรอนาะโอ้ยเสร็จฉันละเฮ้อยยยยฮะอย่าอยู่เลยฮ่าฮ่าฮ่าฮ่เสร็จฉันละ ฮีโร่ผาสุป e r kick ยายาเจ้บได้แล้วฮ้ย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 พลังตามบุกลุยพร้อมกันเลยดีกว่าลุยอยากให้ทุกๆคนให้กำลังใจซูเปอร์ฮีโร่สามคนนะคะ